Hello everyone, welcome to ครูสิริรัตน์ class สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูสิริรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ verb to be กันค่ะ ซึ่ง verb to be จะประกอบไปด้วย สาม ตัวด้วยกัน ได้แก่ am is และ are ค่ะ am is และ are มีความหมายว่าเป็น อยู่ คือค่ะ ซึ่ง verb to be ทั้ง สาม ตัวนะคะ ก็มีวิธีการใช้ดังนี้ค่ะ am ใช้คู่กับประธาน I ใช้กับประธาน I ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้กับประธานตัวอื่นๆได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นคุณครู ส่วน is นะคะ ใช้คู่กับประธาน he she it และประธานที่มีค่าเป็นเอกพจน์ หรือมีประธานแค่หนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าหากประธานมีค่ามากกว่าหนึ่งหรือมีตั้งแต่สองขึ้นไป ให้เราใช้ verb to be are แล้วก็ are นะคะ สามารถใช้ได้กับประธาน you we และ they ด้วยค่ะ มาดูรูปย่อของ verb to be เมื่อใช้กับประธานกันบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะ I ใช้กับ am I am รูปย่อ am is นะคะใช้กับประธานดังนี้ค่ะ She is she's he is he's it is it's ต่อไปเป็นรูปย่อของ verb to be are เมื่อใช้กับประธานค่ะ ประธาน you นะคะ you are you we are we they are they คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างค่ะ ว่าประโยคเหล่านี้ควรจะใช้ verb to be ตัวไหน เพื่อให้ประโยคสมบูรณ์ค่ะ นักเรียนมาช่วยคุณครูทำนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยค่ะ I แล้วก็เว้นว่างไว้นะคะ a student I a student นักเรียนคิดว่าควรจะเติม verb to be ตัวไหนดีคะ am is หรือ are คะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ต้องเติม verb to be am นะคะ เนื่องจากว่าคำว่า I ที่เป็นประธานนะคะ สามารถใช้ได้กับ verb to be am ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ข้อต่อไปนะคะ They my friends they my friends นักเรียนคิดว่าควรจะเติม verb to be ตัวไหนดีคะ am is หรือ are ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้นะคะจะต้องเติมด้วย verb to be are เนื่องจากว่าประธานเป็นพหูพจน์นั่นก็คือเป็นคำว่า they นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Tony a doctor. Tony a doctor. คราวนี้ควรเติม verb to be ตัวไหนดีคะ am is หรือ are ดีคะนักเรียน นักเรียนสังเกตประโยคนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า Tony Tony เป็นชื่อคน เป็นชื่อคนแค่หนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้น Tony เป็นเอกพจน์นะคะ กริยา หรือ verb to be ที่จะต้องเติมในตรงนี้ ก็จะต้องใช้คำว่า is ค่ะ เราก็จะได้ว่า Tony is a doctor. Tony is a doctor. อีกตัวอย่างนะคะ She beautiful. She beautiful. ประโยคนี้เติม verb to be ตัวไหนคะนักเรียน am is หรือ are คะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคนี้ต้องเติม verb to be is นะคะ เนื่องจากว่าประธานคือคำว่า she ประธาน she เป็นเอกพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า she is beautiful. She is beautiful. ดูตัวอย่างกันไปแล้ว คราวนี้เราลองมาสรุปกันนะคะ ว่า verb to be มีหลักการใช้อย่างไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ am เป็น verb to be ที่รักเดียวใจเดียว ใช้คู่กับประธาน I เท่านั้นค่ะ ส่วน is นะคะ เป็น verb to be ที่ใช้คู่กับประธานที่มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หรือมีค่าเป็นเอกพจน์ค่ะ และสุดท้าย verb to be are เป็น verb to be ที่ใช้คู่กับประธาน you we และ they รวมไปถึงประธานที่มีค่ามากกว่า หนึ่ง หรือประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ นักเรียนเรียนรู้การใช้ verb to be ไปแล้วนะคะ นักเรียนต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนก็จะสามารถทำได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye.